วันนี้วันดีเลิกงามยามดีนะจ๊ะ วันที่เก้าเดือนเก้า หนึ่งคู่สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ หนึ่ง สอง สาม เอาอยู่ต้นนี่แหละ มีต้นเดียวนะคะ ก็พอได้อยู่นะ แก้ขัด <laughs> ถึงหนูจะขี้เหร่นะ หนูก็ยังได้ใช้หน้าที่นะ วันนี้จะขึ้นหิ้งพระใหม่นะคะ หลังจากที่ไปไปขุดสมบัติมา ได้ละ นี่ ต้นกะเพรายักษ์ กะเพราบัฟฟาโลเขาว่า ไม่น่าเชื่อนะ ปลูกประมาณ หลายคนถามว่ามันไปไหน อขอตอบเลยนะคะกำลัง crazy กับสวนใหม่อยู่นะจ๊ะ ไม่แอบเบิงหนุ่มปลูกอะไรเนี่ย เอานี่คือต้นถั่วขึ้นมาแล้ว อีกไม่กี่อาทิตย์ก็ได้กินมะเขือเทศ อันนี้ดอกมะลิได้มาจากบ้านคุณแม่ประนอมนะคะ เอามาชำไว้ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ทั้งสวนมีแค่ดอก ดอกดาวเรืองต้นเดียว วันนี้จะขึ้นหิ้งพระ ใช้ดอกนี้ก็ได้ด้วยเนาะ มันก็เป็นสีขาวเหมือนกัน ดอกซ่อนกลิ่น นี่ <coughs> นี่ ใช้ได้อยู่นะ ขอให้เป็นสีขาว ขอบคุณที่ถามหานะจ๊ะ ไปเปิดหีบสมบัติมา ยี่สิบ ยี่สิบกล่องนะคะ <laughs> จักยังเป็นอีหยังเด้อพี่น้อง ช่วงนี้จะยุ่งนิดหน่อย ขอบคุณเด้อพี่หนูพินเด้อ ไม่ได้ไปแล้วเอ้ยยุ่ง นี่ อันเนี้ยไม่รู้ดอกอะไร พี่ลำไยเอ้ย อันหัวสิงไข่เจ้านี่ เวิร์กละเด้อ ช่วงนี้แหม่มจะขอ ดูสวนก่อน เห็นไหมเนี่ย ปลูกเนี้ย โอเคอยู่นะเนี่ย พยายามอยากปลูกดอกไม้สีขาว เรามาขึ้นหิ้งพระมันใช้ได้อยู่นะ แค่นี้เราก็ได้ดอกไม้ขึ้นหิ้งพระแล้ว พระอย่างนี้ แม่โฉมเอ้ยถามหาลูกแหม่มไปไสว่าซั่น อันบ้านน้ำสวนล่ะแม่ โอ้ยจะทำกะเพรา นี่ได้มาหนึ่งลูกละ <laughs> ผสมผสานก็ เก็บเล็กเก็บน้อยมันก็ได้อยู่ด้วยนะแม่ โอ้ยอย่าว่าเด้อได้เลยนี่ นี่ แม่เอ้ยนี่เด้อสวนลูกเป็นจั่งใด <laughs> งามบ่ นี่ พี่ก้อยหนูปลูกคะน้าด้วยนะนี่คะน้าพี่หนูเก็บไว้อยู่นะ คะน้ามันจะเป็นใบสีนวลๆหรอก นี่เห็นไหม ปลูกผิดปลูกถูกสลับกันตอนนี้ เออแม่โฉมเห็นไหมเนี่ย แม่คิดถึงใช่ไหมนี่แหละหนูจัดไปละ มาทายกันสิว่า มันจะมันจะตายไหมเนี่ยแม่มะกรูดเนี่ยหนูตัดมันหัวเตียนแล้วนะมันจะเกิดไหมเนี่ยแม่แม่คิดว่ามันจะตายไหม ตายหรือเกิดไหมเนี่ย อืม นี่ต้นหอม แม่โฉมบอกอยากดูลูกอยู่ในสวนนะอ่านี่ไง ช่วงแรกๆสามวันมันแดดมากหนูก็เลยใช้กางร่มให้เขา อ่าดอกดาวเรือง มีอีกละ นี่ก็ปลูกไว้พอได้ใส่หิ้งพระแม่ เห็นไหม ยังโชคดีนะยังมีอีกสองต้น อันนี้ผักกาดกินกระปนพี่น้องอืม อย่านะเห็นอย่างเงี้ยปลูกผักเป็นอยู่เด้อ อยากผูกคอตายแต่บักเขือทืนอามาละค่ะนางเอกของเรา นี่คือผักอะไรรู้ไหมแม่ มะละ เกิดละ ช่วงนี้ก็เลย ถามมาทำไมไม่ไลฟ์สดขายของกำลังทำสวนอยู่จ้ะสวนครัวอยู่ อืมแล้วน้ำตัวนี้มันไหลไปไหน ตอนนี้มาดู มาดูหน้าตาของมะระไหนดูหน่อยซิหนูสูงแค่ไหนละเห็นแต่ยอดมาเนี่ยนี่แล้วต้นหนูไปไหนละโอ้โหหนูเลื้อยเก่งนะลูก ว้าว อืมอาศัยต้นมะเขือ อู้ไวเนาะ ไม่เห็นหนูแค่สองวันทำไมหนูโตไวจังลูก มีดอกให้เราด้วย อ่ะเสกมา อันนี้ต้นบักถั่วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาไม้มาให้เขา อึกอึกอึก ต้นถั่ว ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินได้ทุกอย่างที่ปลูก อึก แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กิน และแล้วนางเอกของเรื่องนะคะ แม่โฉม แม่นอมบอกอยากจะกินต้นนี้ อดใจรอสักครู่ หนูยังเป็นสาวอยู่ค่ะ เคยเห็นไหมเนี่ย ดอกกล้วย ดอก เอ่อ เขาเรียกอะไร ดอกกุหลาบ พวงเดียวนะเนี่ย ทายซิมีกี่ดอก ป้าที่โท อหย่างสิบานนั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันพันธุ์อะไรเนี่ย ทำไมมันดอกเยอะจัง หึ มันพันธุ์อะไร ทำไมดอกเยอะจัง แต่ว่าหนูว่าพันธุ์นี้มันสวยแต่รูปจะไม่หอมนะเนี่ย ไม่หอมเลย มีหนามอีกต่างหากใจร้าย วันนี้มันได้ เรียนรู้เราตรงนี้เป็นหอมป้อม เอาหวานไปละ ตอนนี้ ผักหนอกหนูกำลังสวยเด้อ แม่โสมเอ้ย พร้อมที่จะ กินแก้ช้ำในแล้วค่ะแม่โฉม แม่บัวจันทร์ชื่อเล่นชื่อโฉม จากวัดทุ่งเศรษฐี อันนี้ต้นอะไรรู้ไหมแม่ต้นทูนได้นี่นะ มีคนถามว่าเธอจะเอาดีทางไหนกันแน่ เอ้ายามว่างเนาะ ผักบุ้งหนูก็กำลังแตกเป็นสาวเห็นไหมเนี่ย นี่ อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลนะคะ ความสุข ข้างล่าง ข้างล่างต้นทูนมีอะไร มีหอมป้อมนะพี่หนูพิน อันนี้ผักนางเลิศ อันนี้ผักข้าวตอง งามบ่แม่ เขาไม่ชอบแดดนะ ตระกูลพวกเนี้ย กินกับลาบเนาะ แม่วาลี กินกับลาบแซ่บ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรต้องได้ออกแล้วมั้งเนี่ย มันคืออะไร เธอเป็นใครมาจากไหน แต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่งเอาไปใส่กล่อมแกงกล่อม อันนี้หอมป้อมหวานเล่นๆมันขึ้นมาเต็มเลย เพิ่งชำได้สองสามวัน อันนี้ผักตั้งอ๋อ กินแก้บำรุง พามาทัวร์นะคะ ดอกมะลิติดเฉยเลย ติดก็ติด ผักอันนี้เราไม่ตายนะคะ ย้ายสำนักงานใหม่ <laughs> อันนี้มะลิซ้อน เออ ไม่ตายแฮะ ยังมีชีวิตอยู่ Good girl ขิง ทั้งหมดมีแค่นี้แหละแม่ ไม่เป็นไรเนาะ ค่อยๆทำไป หนูได้ดอกไม้ไปขึ้นหิ้งพระดีใจแล้ว วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้านะคะ ได้เลิกดีเพิ่งไปเปิดสมบัติมา เปิดสมบัติมายี่สิบห้าลังพี่น้อง ยี่สิบห้าลัง เมื่อยแอดแลด งามคือคนปลูก โอ้ยแม่พูดถูกใจ เอาอะไรจ้าคุณแม่ขา คืออย่างนี้ค่ะคุณแม่ หนูเพิ่งไปเปิดสมบัติมาเอาของไปฝากไว้ หิ้งพระหนูเพิ่งจะได้ทำ เพิ่งจะได้เลิกงามยามดีนะคะ วันนี้ก็จะเอาดอกดาวเรืองนี่แหละ เอาตามที่เรามีนี่แหละเนาะ ก็ไม่ได้หรูหรา ขอให้เรามีความตั้งใจนะคะ นี่คือหิ้งพระใหม่หนูนะเนี่ย สวยไหมแม่ หลวงปู่เหรียญนะคะ หนูเป็นคนหนองคาย หลวงปู่เหรียญ นี่วัดอรัญบัญญพจน์นะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้แหละ ได้ดอกไม้ ไม่มีเทียนทำไงดีฮะ เอาสิบนิ้วมือเอาเนาะ นี่ เพราะว่า พี่น้องเอ้ย มีอะไรจะให้ดูแม่ มีแต่ไป มีแต่ไป เพิ่งจะได้อยู่บ้านอาทิตย์นี้แหละ ดูนี่ รถ <laughs> หนูไปเอาของฝากไว้ storage โอ้ย ดูสิแม่เอ้ย ยี่สิบกว่าลัง เมื่อยเลยพี่น้อง ตายตาย นี่คือคำตอบนะ ถามว่าหนูแหม่มทำไมเงียบ นี่คือ อึ๊บ พี่ตาสนีเอ้ย พี่หนูเพน แม่นอม พี่ลำไยเบิงนี่นี่เด้อ ยังในรถอีก พี่น้องเอ้ย สิบรถขลอกกับบ่เบิด ตายตายตาย ตายตายตาย เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย เอา นี่คือคำตอบ ย้ายบ้าน โอเคนะคะเพื่อนๆ แม่แม่จ๋า บ๊ายบายเด้อ เฮ็ดเวียกต่อก่อน นี่คือคำตอบนะคะ ถามว่าทำไมหนูแหม่มเงียบจัง ทำไมไม่ไลฟ์สดไลฟ์ไม่ได้ค่ะ แกะกล่องเอาของลงก่อนนะจ๊ะ โอเคจ้า โปรดเข้าใจตามนี้นะจ๊ะ แม่เสียวให้เบิ่งอันนี้ ผัก อ่า ผักติ้ว กินกับป่นแซ่บแซ่บ เขาเอิ้นหยังก็ผักสะเม็กบ่นี่ผักสะเม็กอเมริกาเด้อพี่น้อง เด็ดยอดมันนี่โอ้ยกินกับลาบมันออกเปรี้ยวๆแซ่บอย่าบอกใครเชียผักสะเม็กนี่ โอเคนะจ๊ะ บาย ไปทำงานก่อนนะแม่นะ เห็นลังแล้วก็ปวดหัวเลย นี่แหละคือคำตอบ ไม่ได้ต่อใครอย่าว่ากันเด้อ ไม่ได้ไปไหนอย่าว่ากันเด้อเอาขอเวลาจัดบ้านก่อนแป๊บหนึ่งย้ายบ้านมาสองเดือนแล้ว เพิ่งจะได้เลิก เดี๋ยวจะไปไหว้พระแล้ว ขึ้นหิ้งพระก่อนวันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าสาธุจ้าแม่บายบายเด้อ แม่โฉมบัวจันทร์บายบาย talk you later.